ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515นะครับอยู่เกม HoN นะผม เกมฮีโร่ Swiftblade มาถึงก็ปั่นเลยปั่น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 เรียบร้อยครับ first blood หวานเจี๊ยบ ไปไหนครับแฮมเมอร์ เดโวปล่อยตดยืนบังให้อยู่แต่ว่าจะตายก่อนหรือเปล่าแค่แหละเรียบร้อยโอ้ เจอค้อนหัวแบะนะครับแต่ว่า Swiftblade ก็ได้มา2นะครับ นะก็น่าจะมาด้วยกันกับเดโวนะครับเพราะว่าถึงทำอย่างนั้นได้เนาะแบบคุยกันไปแล้วเฮ้ยนาย slow เราปั่นเพราะว่ารองเท้าก็ไม่ได้ออกปกติ Swiftblade แม่งออกรองเท้ามาอันแรกแล้วก็ไล่ปั่นได้นะครับพอ skill หนึ่งต้นแรงเนี่ย skill หนึ่งต้นเกมนะครับมันแรงนะมันปั่นตายได้เลยนะ อ่ะฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยครับมี Swiftblade นะครับมีมูน ฮาโลเฮบิงเกอร์แล้วก็เดโวนี่ไงมาแค่3คนนะครับ
ชักดาบออกมาสู้กัน
ฝ่ายตรงข้ามนะครับมีเคนอิโรเนียแฮมเมอร์ลิงแล้วก็สเกล เคนแผ่นนี้เขาว่าดุนะ <laughs> อย่างโกงไอ้เหี้ย อันนี้เล่นกันพึบพรับพึบพรับ
ใจกับชัยชนะวันนี้
มาต่อครับตัว item ใหม่ก็ไม่ ตัวที่เหมาะกับ item ใหม่ที่สุด3ชิ้นนะคือตัวอะไรรู้ไหม เอ็มพาร์ดเหมือนแบบสร้างมาให้เอ็มพาร์ดทั้งนั้น
ชักดาบออกมาสู้กัน
เอ็มพาร์ดแม่งเหมาะหมด แบบตัวอื่น
ต้องสังเวยด้วย
ก็อาจจะไม่ได้ออกมาบ่อยอะไรเงี้ยอาจจะแบบแล้วแต่จังหวะเหมือนระเบิดร่างปลอมอ่ะถ้าไม่ได้มี Golden View หรือว่าไม่ได้มีร่างแยกเยอะๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาเล่นกัน ผมว่าอันใหม่ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ
สู้ตายถวายชีวิต
มา
ดาบคู่ฟาดฟัน
ดาบคู่สังหารมา เอาเป็นโกลมาเชอร์ครับ เดโวก็รอดึง
บุกทะลวงเข้าไปพวกเรา
ยูเนียก็ไม่ต้องกลัวครับตอนปั่นเราก็เหมือนมีตัวทองนะครับมันก็ skill เราไม่ได้ เอ้าไม่ไปมาสกอร์ฝั่งตรงข้ามนำ3-5เฉย โอเคเล่าไป3-0ไล่เวดียังไม่6เลเวล6นะมึงเอ้ย damage แม่ง ขึ้นบานแบะ
สู้ตายถวายชีวิต
เดโวก็ไปดึง creep จากด้านหลังให้นะฮะ
ชัยชนะจะมี
แต่ว่าทำไมวันนี้เสียงแปลกเพิ่งตื่นเมื่อ10 นาทีที่แล้วนะ
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
เอ้ย
ดาบคู่ฟาดฟัน ชัยชนะจะมีแก่สยาม
ครับแอมเมอร์ซัน เดโวดึงสวยนิดเดียววันโถเอ้ยดึงโดนมาได้เล่น แล้วเป็นไงครับโดนอีโรเนียแช่แข็ง ไล่ตามต่อปั่นเลยครับมีโกลมาเชอร์ครับอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกลัวครับ skill หนึ่งเรากันทุกอย่าง ยกเว้นสตรีนไม่ใช่โอ้โหเดโว ไม่โดนเลย
สู้ตายถวายชีวิต ดาบของข้าต้องสังเวย
เคลียร์ creep ก่อน
ไปถวายชีวิต
อ่ะตอนนี้ก็ไป6แล้วครับ skip นิดหน่อยไม่สกอร์ไม่เดินไม่มีอะไรนะครับ
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
ต้นเกมก็
ประหาร
ลาดคีปกันไปนะครับฟาร์มเย็บกันไปก่อน
บุกทะลวงเข้าไปพวกเรา
ระวัง
มาต่ออย่างนี้ครับจริง
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
สกอร์ฝั่งตรงข้ามนำนะครับ5-8นะทุกคน
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
ลิงล่อไป 4 เคล่อไป3นะครับหมายความว่าเลนอื่นนอกจากล่างนี่เละเทะตุ้มเป๊ะ
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
ไม่รู้จะไหวป่ะซิเบต ฝั่งตรงข้ามมีโอ้โหแฮมเมอร์ลิงสเกลอย่างเงี้ย
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
โอ้ยเจอซานแล้วครับ แฮมเมอร์ลิงสเกลนี่ซีเบตปั่นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะกายภาพทั้งนั้น มีเคนเคิร์นอีก
สู้ตายถวายชีวิต ชัยชนะจะมีแก่สยาม
เหมือนทาโร่จะมาช่วยนะครับจากด้านบนเอ้ยด้านกลาง
ดาบคู่ สู้ตายถวายชีวิต ชัยชนะจะมีแก่สยาม
อ่ะ โดนแน่ดอก
ชักดาบออกมาสู้กัน
เอ้ย
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
แม่ นึกว่าจะโดน
สู้ตายถวายชีวิต
อ่ะยังไงครับเดโวยังไม่โดนละครั้งเลยมั้งเนี่ยฮะ
ชัยชนะจะมีแก่สยาม ชักดาบออกมาสู้กัน
เอาเป็นสนับเอ้ยโดนแล้วโอ้โหว่าไม่ได้โดนอยู่
เพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
ครับแล้วปั่นไปเลยครับปั่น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 เรียบร้อย สับเลยไหมครับสับเรียบร้อยครับแบ่งไปครับเดโวได้ไปตัวหนึ่ง
ดาบของข้าต้องสังเวยด้วยเลือด
แม่แซวนิดนึงโดนเลยเอ้ยฮ่า ถ้าเดโวดึงโดนมันก็มีสกอร์พอดึงมาปุ๊บซีเวปั่นเลยก็เรียบร้อยนะฮะข้างบนเราเนี่ยเรียบร้อยตายหาเรียบ
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ชักดาบออกมาสู้กัน
ไปไหนมูล ราชนีแห่งดวงจันทร์จะลงทันเจ้าเองโอ้โหแต่ว่า
จะมีแก่สยาม
เอามีวอร์ดฟ้า
ชัยชนะวันนี้
เองบอกซูมๆอะไรก็ไม่รู้ซูมๆโอ้โหคอมโบแรงเกินมูลตันสวนครับไม่รอดครับเสร็จลิงครับผมจังหวะนี้
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
โอ้โหลิงกดไป6ครับ
สู้ตายถวายชีวิต
เอาแล้ว
ดาบของข้าต้องสังเวยด้วยเลือด
ได้เจอกันในน้อง แล้วมาล่างครับและเคโอ้โหมาล่าง 4ตัว
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ดาบคู่ฟาดฟัน สู้ตายถวายชีวิต
สเกล
ชัยชนะจะมีแก่สยาม ชักดาบออกมาสู้กัน
มาสเกลเดินตามอยู่ครับ
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
ปั่นไปก่อนครับ ปั่นปั่นปั่นอุ้ยปั่นตายเลยแล้วสกาวตีบรวุฒิไม่ไรเดโบดึงโดนแฮมเมอร์ เรียบร้อยครับผมโอเคเหลือสกาวแล้วแบ่งไปคนละตัวทวน
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
นะไม่เป็นไรอย่างงี้หาลงตัวนะครับ3-3ได้คนละตัว
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
แล้วเคนต้องถอยออกไปก่อนนะครับ ลิง
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
โอ้โหเอากลางฟรี แตก
ดาบคู่ฟาดฟัน
เฮ้ยคุ้มเว้ยข้างบนเราก็ได้เว้ย
ชนะจะมีแก่สยาม ชักดาบออกมาสู้กัน อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
ลิงมาบอดอีกแล้ว
ชักดาบออกมาสู้กัน อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ สู้ตายถวายชีวิต
ดึงมา
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ชักดาบออกมาสู้กัน ประหาร ดาบคู่อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
ปาบนี่ ตันมาแต่ว่าปั่นได้อู้แล้วลิงเข้าเลยครับโอ้โหปั่นก็ไม่ช่วยอะไรลิงแม่งกายภาพแล้วยังไงครับอันติสาบไปโอ้โห damage ไม่พอครับแล้วตายครับผม ลิงมา combo ต่อครับแล้วยังไงเอ้ยใครเฮลบิงเกอร์ เฮลบิงเกอร์ได้ไหมอีกทีเดียวแล้วไม่ตามต่อครับหันกลับมาข้างหลังและลิงยังอยู่อีกหรอวะโอ้โหมาครับเฮลบิงเกอร์ skill ไปแล้วมีคนว้ามาโอ้โห เป็นมูนครับ ไม่ไหวครับไม่ได้สักตัวเลยนะครับ โอ้อะไรวะ เดโวอะ เดโวเอ้ย <laughs> เออบิงถูกแต่ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเอาบิงก็ถูกต้องแล้วเพื่อน ไม่ต้องดึงออกนะบิงไปกัดเลย อย่าดึงอย่าดึงเลย <laughs> เก็บดึงไว้แบบหลังจากกัดเสร็จแล้วก็เอาไปดึงคิวนะเออ อย่างนั้นน่าจะโดน
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
อ้าวสตาร์คีปเล่นก็สวยได้อย่างเงี้ยใช่ไหม ปั่นก่อนนะครับ
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
มูนนะครับมูนบีโอ้โหมันก็ตีสวยโดน2อยู่แล้วไปไหนเคโนโหแฮมเมอร์ตันอีกทีหนึ่ง
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ชักดาบออกมาสู้กัน
เอ้ยเอาวาเดโวเอาตึงเดเบโวโอ้โหเก็บสกอร์ไปได้แต่โดนลิงครับ
ดาบคู่
ตอนนี้สกอร์16 เท่าครับแล้วปั่นไปเลยจังหวะนี้อิโรเนียเรียบร้อยครับผม
จงจดจำชื่อกูไว้
ชักดาบออกมาสู้กัน
ใน
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
อวตารก็ไทยอนาเซอร์ก็ไทย
ดาบคู่ฟาดฟัน สู้ตายถวายชีวิต ชักดาบออกมาสู้กัน
โอ้ยโอ้โหเจออยู่ก่อนแล้วปั่นอยู่ก็โดนครับได้ไหมอุ้ยเกือบไปครับเพื่อนช่วยดี ล่าแล้วผม
ชัยชนะจะมีแก่สยาม สู้ตายถวายชีวิต
สับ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 เรียบร้อย เนมเอาสกาวมีวอลฟ้าพอดี ลิงแม่งเอาจัดว่ะ ลิงแม่งกดไป10แล้วทุกคน
สู้ตายถวายชีวิต ชักดาบออกมาสู้กัน
มาไดโวกดเห็นอยู่ครับ เป็นก็แอบป่า ไม่กลับบ้านละเลือดแต่ครึ่งเดียว มานาก็จะหมด
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ดาบคู่สังหารชัยชนะจะมีแก่สยาม อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ชัยชนะจะมีแก่สยาม สู้ตายถวายชีวิต
มาเก็บคลิปล่างไปก่อน
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ชัยชนะจะมีแก่สยาม ดาบคู่ฟาดฟัน
ออกเป็นนู่ลูกเกลนูกันเลยนะครับก็ การเคียนยูตัวเดียวได้ก็คุ้มใจหาแล้วนะครับมีการได้หลายเลยนะครับการซันแฮมเมอร์นะฮะการโดนของลิงได้อยู่ แช่แข็งของอีโรเนียนะครับแล้วก็ซูมของสเกล ก็ออกมา ก็คุ้มอย่างที่บอกว่าการเคนไม่ให้อยู่เราเนี่ยก็ดีละ
ดาบคู่ฟาดฟัน สู้ตายถวายชีวิต
มาลุยต่อวาร์ปล่างครับและเพื่อนโดนอยู่แล้วยังไงเคน เดโวมากัดครับ เรียบร้อยครับผมซีเบได้คิวอยู่เก็บเคนไม่ได้แล้วแฮมเมอร์วิ่งหนีไปไหน เดโวบิงมาสโลไปตดให้เรียบร้อยทาโร่ได้คิว เอาไอ้ทาโร่นี่มัน GM ประเทศอะไรเนี่ย GM WP WP ย่ออย่างอะไรวะ ไทยก็จะเป็น GMTH
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
GMWP คืออะไรวะ ประเทศอะไรอะ WP อะ <laughs> ไม่รู้อะ ที่พิงมาดึงไม่โดนเหมือนเดิม
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
ลิงแอบปลาไอ้ลิงของหนูเหมือนกันอู้ของหนูก็ดีการันตีเราได้นะครับ
ใจกับชัยชนะวันนี้ ดาบของข้าต้องสังเวย
สกาวเดินตามอยู่แล้วยังไง เข้ามาแล้วครับลิงกับเคน แล้วอยู่ไปเลยอยู่มูนดึงมาแล้วไม่โดนอีกแล้วเดโว บางจังหวะก็ดึงไม่ให้โดนยากกว่าโดน <laughs> เมื่อกี้อยู่เป็นตับก็ดึงไม่โดนได้เว้ยเฮ้ย โอ้โห แม่ มาต่อครับ
ประหาร สู้ตายถวายชีวิต สังหารหมู่มารดาบคู่สังหารชัยชนะจะมีแก่สยาม บุกทะลวงเข้าไปพวกเรา อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
อ่ะมันเล่นดีอยู่เดี๋ยววัวจังว่าแบบไปนงไปเนิร์ดไปบังอะไรเงี้ย แต่ใครมันถึงไม่โดน แต่ดึงไม่โดนเลย นะต่อครับ สูสีสูสีนะ23-9นะครับลิง11เลยนะครับอันนี้11ตามอยู่8คิวครับไม่เป็นไร
สู้ตายถวายชีวิต
มาแล้วครับโดนโปโนลาลินเดโวกัดนี่ครับมันเข้าซ้อนสวยอยู่ครับเอมิงเกอร์สกิลไปแล้วเรียบร้อยครับผมซีเวนมาครับปั่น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  ไปไหนครับอีโรเนีย สวย
จงจดจำชื่อกูไว้
เอาเป็นวินวอล์ก
ดาบของข้าต้องสังเวยด้วยเลือด ดาบคู่ฟาดฟัน ชักดาบออกมาสู้กัน
เอาไงเอาเวลาเอาเวลา เวลาเฮมเมอร์ ออยลังปลอม
สังหารหมู่มาร
ไปครับบิงไปยูเฮลบิงเกอร์เลยครับแล้วยังไง เรียบร้อยครับผม ซีเบตได้คิวครับแล้วไปไหน โอ้โหแฮมเมอร์ตีอยู่ไม่เป็นไร เดโวกัดให้ครับว่าเดโวได้คิวแล้วดึงอีกแล้วครับตามคาดครับผม อย่าคาดเลยดีกว่า อันนี้ก็ไม่ว่ากันไงดึงเล่นมั่วซั่ว เอาดึง <laughs> เมื่อกี้คาดหวังเลยนะคาดหวังว่าโอ้โหว่ามาโดนดึงพอดีแน่ เรียบร้อยฮะทำวิ่งไม่ตรง <laughs> เนี่ยได้คิวตัวนี้อยู่ครับมา ซีเวตปั่นปั่นแล้วถอยมาก่อนนะครับ สเกลตีอุ้ยทาโร่ตีช่วยสวยโอ้โหลิงเนี่ยน่ากลัว ลิงมันน่ากลัว ลุ้นเพื่อน
ดาบคู่ฟาดฟัน
โดนตาดึงช่วยเพื่อน จึงนี่ โอเคสวยอันนี้สวยอยู่ดึงช่วยเพื่อนนะซีเวนมาปั่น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  แล้ว skill ไม่มีเลย โดนอยู่อีกแล้วเพลบิงเกอร์แต่ว่ามาช่วยแล้วเก็บเคไม่ได้ครับแล้วไงครับปั่นไปก่อนเรียบร้อยแต่น่าจะโดนลิงเล่นอ้าวเราวอครับผม
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
วอแดก
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
เฮ้ยมันมีนัวแล้วเดโวมากัดตัวนูไปอุ้ยสับสับสับโอ้โห ไอ้เหี้ยโดนหินระเบิดนะแต่ว่าได้คิวนะ โอ้โดนหินระเบิดพอดี อ่ะเราเกิดแป๊บนึง
ดาบคู่
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
มาเกิดมาแล้ว
ออกมาสู้กัน
แล้วข้างล่างว่าไง อ๋อเป็นเกนจูโร่และลิงมาคอมโบครับเก็บเดโวไปได้ แม่ลิงโอ้ลิงแม่งออกของก๊อปเราอ่ะโอ้โหแม่งวินวอล์กนูเหมือนกันเลย ของเหมือนกันเด วินวอล์กนูสนับมาแต่ว่าเราเป็นเกนจูโร่แล้วเว้ย แล้วปั่นไปก่อนนะครับ สวย
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
จงจดจำชื่อกูไว้
ชักดาบออกมาสู้กัน
ให้วางฟ้าไปก่อนเฮมิงเกอร์บอก
สู้ตายถวายชีวิต
เคน damage เท่าไหร่อ่ะ111 ulti charge เท่าไหร่ไปดูไม่ได้นะครับ
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
ต้อ งไปดูฝั่งโน้น
ทหาร อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ บุกทะลวงเข้าไปพวกเรา
ลิงไม่ยังดุว่ะ เฮ้ยมันออกกินจูโร่เหมือนกันว่ะไอ้ซ่านมึงกอล์ฟเหรอลิงฮะ
ชักดาบออกมาสู้กัน
มึงออกของเลียนแบบกูดูคินไม่ไล่
ปราการหน้าพินาศแล้ว
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
ออกพระเด็กแม่งเลย <laughs> ลาเล่นลาเล่นนะครับแครี่มอออกของคล้ายๆกันหมดแหละนะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
แล้วแต่คนจะเล่น
สู้ตายถวายชีวิต
โอ้ยโอ้โหเดโวกัดสวยเพื่อนว้ามาช่วยเต็มเลยเปิดถุงครับไล่ตีเรียวแล้วอ้าวซิเว <laughs> เวได้คิวไปเนี่ยสมล้น
ดาบคู่สังหาร
ดูดีดูลิงลิงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลิง ลิงรอแล้วแหน่
ชักดาบออกมาสู้กัน
เห็นนะครับเห็น เดโวเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม <laughs> ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะครับผม ดึงเล่นๆมาเถอะเอ้ย
ชัยชนะจะมีแก่สยาม ดาบคู่สังหาร สู้ตายถวายชีวิต
แล้วลิงเข้าด้านล่างครับทะลุว่าไงป้อมจะแตกกันด้วย
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ทหาร
เคนไปไล่ขี่มาอยู่นะครับ
สังหารหมู่มัน
แม่งได้แน่โอ้ยแม่งแฮกแมปอุ้ยเข้ามาเจออาจารย์เอ๋เจอทาโร่เลยครับผมลิงแม่งแฮกแมปวาวโหแล้วเก็บทาโร่ไปได้ครับ GM กูโดนแฮกแมป GM โดนแฮกแมปไปสัตว์ฮาวะ มาต่อครับ ไปไหนลิง ตีก่อนนะครับตีรอคีบหมดแล้วหนูมาพอดีจะส่งจะสาบซะหน่อยครับแล้วโดนนะผมปั่นไปโอ้โหเป็นเกินตีสวยจัดโดน3โดน4แล้วสับครับสับโอ้โหมาจังหวะนี้เก็บไป3โอ้โหสวยจัดนะฮิวบิงเกอร์ ดอกเมื่อกี้นี่ แบบอันตีบิงเกอร์ตัวอันตีพิกไฟอ่ะ
ชักดาบออกมาสู้กัน ดาบคู่
ออกเป็นดาบแดงนะฮะ ถ้าลิงออกดาบแดงอีกก๊อปชัวร์นี่ <laughs> คิว19เท่ากันด้วยนะครับแต่ว่าดาบแดงไม่น่าจะเหมือนแล้วลิงไม่น่าจะออกดาบแดงนะครับ น่าจะอย่างอื่นแล้วละเพื่อใบเบย ก็ไม่รู้ซื้อจะเป็น ดาบ3-4หรือเป็นแยกล่างนะครับ ก็อาจจะแยกล่างหรือเปล่ามันก็ได้ทั้งคู่นะ
ชัยชนะวันนี้
มาเอาคลองนะครับมีการติ๊กเอาคลอง
ชักดาบออกมาสู้กัน ชัยชนะจะมีแก่สยาม
มาตีคลองแป๊บ เรียบร้อยได้ของแล้วไปลุยต่อแล้วมีประเด็นมาดีโอ้โหเดี๋ยวโวตายก่อนนะครับแล้วซูเวมาปั่นเอาปั่นนะได้ไปหนึ่งแล้วยังไงครับแฮมเมอร์ตัวทองโอ้โหลิงเก็บ GM กูไปได้ครับแล้วยังไงตีเรียบร้อย มาดิมาดิมาดิมีของสเกลโอ้โหหายสวยแล้ว ตีชีวิตหนึ่งครับไปไหนอะเพื่อนโอ้โหสเกลจอกอด้วยครับตีแล้วปั่นเรียบร้อยเก็บ3
สู้ตายถวายชีวิต
อย่าจองห่อง
ดาบคู่ฟาดฟัน
โอ้มี 5,000 แล้วทีนี้
ชักดาบออกมาสู้กัน บุกทะลุเข้าไปพวกเรา
น่าจะได้แล้วของ
ดาบของข้าต้องสังเวยด้วยเลือด
มีโนทำอะไรเราไม่ได้หรอกแค่นี้ เรา skill หนึ่งปลดหนูเราเล่นๆ
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
มาตอนนี้24นาทีครับซีเบตมาเป็น22 kill แล้วครับลิง21ตามมาติดๆไม่รู้ว่า2ตัวนี้ใครจะแบกทีมชนะได้เนี่ยลิงก็ไม่ธรรมดา
ดาบออกมาสู้กัน
แล้วโอ้โหออกมาเป็นเกาะกระดูกก่อนนะครับนึกว่าจะขึ้นแยกล่างหรือ3-4แต่เปลี่ยนเป็นเกาะกระดูกมาเลย
ชัยชนะจะมีแก่สยาม อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ชัยชนะจะมีแก่สยาม
นี่เดี๋ยววอลเป็นดาบน้ำแข็งนะครับ ยอฟอร์ดวูฟแน่เลย
ชักดาบออกมาสู้กัน อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
อันนี้ไม่มีใครใช้ไอเทมใหม่เลยบอกแล้วว่ามัน
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
มาใหม่ไม่ใช่ว่าจะได้รับความนิยมนะครับตัวมันเหมาะอาจจะน้อย สวย
สู้ตายถวายชีวิต
สมุดผักดูดเลือดอะสมุดผักอะก็ซับส่วนมากซับออกแต่ว่าโอ้ก็น้อยที่แม่งซับจะเล่นอะจะเว้นไปตรงข้ามมีโคนอสหรือมีฟาโรที่ขังอะ ตัวที่เหมาะสำหรับของ3สิ่งที่มันมาใหม่คือเอ็มพาร์ด อย่างเดียวเลยอะ บัตรเบิร์ดอาจจะได้สมุดผักมาแบบผักไกลอะไรอย่างงี้
จะมีแก่สยาม ประหาร สู้ตายถวายชีวิต
ถ้าแบบเป็นของไอเทมใหม่ของ carry ก็น่าจะเล่นเยอะเหมือนทวิมเบดอะเอาตอนมาใหม่นี่แม่งเอ้ยตัวตีใกล้อะไรก็ออกนะครับอุ้ยตอนนี้ก็ยังออกกันอยู่ แล้วโอ้โหแฮมเมอร์ทุบ มาสวยเก็บ2อุ้ย หมุนแบ่งไปตัวหนึ่ง และลิงไปลอยด้านล่างนี่ครับผม เราก็แลกดีจังหวะนี้ กลับไปเดฟทันบ้างไม่รู้ เสียแค่ป้อมมาถือว่าคุ้มอยู่แล้วเอากลางต่อครับแล้วออกเป็นแยกล่างครับ เฮลบิงเกอร์ เซสเกลเดี๋ยวเราล้างแค้นให้
จงจดจำชื่อกูไว้
มาตีบาแลกกลางต่อครับปั่นเดโวมาช่วย โอ้โหมีนูครับปั่นต่อเอ้ยอย่าเข้าไปมันมีหนูไอ้ เหี้ยเอ้ยสวยเข้าไปตายแน่ขอบใจมากเพื่อน <laughs> อาจจะคุยกันไว้ว่าพอเข้าไปแล้วดึงออกมานะ ได้ไม่ได้ไม่รู้ดึงมาก่อน เมื่อกี้มันก็ เขาบอกไปแล้วอะ โอ้โหออกไบรท์ครับผมลิง สับไปเลยครับโอ้โหแล้วไปโดนตัวอื่นไม่เป็นไรทาโร่เก็บ2
ชักดาบออกมาสู้กัน บุกทะลวงเข้าไปพวกเรา
ไม่งั้นบยอมแพ้แล้วลิงบอกกูไหวอยู่เพื่อนอย่าเพิ่ง
ชัยชนะจะมีแก่สยาม
ได้2บาร์ครับโดนลอยล่างไปป้อมนอก
ดาบคู่ฟาดฟัน อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้ ดาบคู่ฟาดฟัน
ในแค่ทางเดียวนะครับ เลียงบอกไม้ว่า แบกคนเดียวไม่ไหวฉันกำลังจะตาย
ชัยชนะจะมีแก่สยาม ดาบคู่ฟาดฟัน
ไปทางเดียวเร็ว จีจีไปเลย
ชักดาบออกมาสู้กัน อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
เราดูนี่เอาจ้าเอ โอ้ยเฮลบิงเกอร์รีสกิลกระทาฟ้านะครับบอกเลยว่า อยู่ติดกันนี่หวานเจี๊ยบ
บุกทะลวงเข้าไปพวกเรา
จ้าเอ ตีแล้วปั่นนะทำอะไรเราไม่ได้ครับเราปั่นอยู่สกงสกิลอะไรค่า ไปไหนสเกล แฮมเมอร์มาโอ้โหแฮมเมอร์ตันปลดหนูแยกล่างก่อนนะครับสเกลซูมาครับแล้วเคนอยู่ครับโอ้โหเก็บ2มาเดเก็บ3เก็บ4โอ้โห ลายอิมนะครับผม
ดาบคู่สังหาร
เรียบร้อยหมด ตามไปตัวแล้ว
ชักดาบออกมาสู้กัน
ไปจบเลยจบเลยจบเลยลิงโอ้ลิงใบลิงใบเดโวคอมโบโคตรแรงครับโอ้โหทาโร่ตีลิงแบบไม่เข้าเลยนะครับผม
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะ
เปิดถุงใส่ปลาไปครับ แล้วตึงโดนคีปอยู่ติดตันนะครับแล้วไงโอ้โหเลือดเหลือ500เองอะแล้วโดนนี่ครับมูล เรียบร้อยโอ้โหแครี่เราตายไป2แล้ว
เด็กๆไปน้อง
ยังยื้อเวลาต่อไปได้ครับ
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
ยังมีมุมอยู่ ลิงอ้าวลิงแม่งออกกอกระดูกอีกแล้วมันออกรถก่อว่ะ มันจะก๊อปเราว่ะ <laughs> นี่
สนามรบทำให้ข้าคึกคัก สู้ตายถวายชีวิต
Regeneration.
แฮมเมอร์ทวิมเบดเลย
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะวันนี้
เนี่ยอย่างทวิมเบดไอเทมมาใหม่แล้วก็ขนาด
ดาบคู่
nerf ไป 20% นะครับจากตีทีแรก100เป็น100กับ80คนยังเล่นอยู่นะครับเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเค
จงจดจำชื่อกูไว้
อย่าเพิ่งได้ใจกับชัยชนะ
ก็คือถ้าออกไอเทมมาใหม่แล้วคนใช้บ่อยแบบว่า ก็โอเคนะแบบว่าน่าเล่นอะไรเงี้ย แต่เอาไอเทมใหม่มาก็ดีนะครับดีก็ไม่มีอะไรมา <laughs> สับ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 เอ้ยปั่นไว้ก่อนเดโวมาเปิดฟอร์ดวูฟจับขาหน่อย ปั่นเรียบร้อยสวยเพื่อน และเคนมาอยู่เปิดสันทอนะครับโอ้โห แล้วแฮมเมอร์เริ่มเป็นงานไปตันคงตันคีฟ
คำว่าปลานี่
เอาเก็บสี่แล้วเหรอโอ้โหลิงแม่งซื้อเกิดมาครับลิงซื้อเกิดมาใบเดโวช่วยหน่อยเดโวโอ้โหเดโวบอกช่วยไม่ทัน แล้วปนโนไปละดึงมา เดโว เรียบร้อยครับเสร็จลิงครับผม อ่ะเราเกิดแป๊บนึง มาครับแล้วออกเป็นวิงโบเลยโอเคตอนนี้ก็ full course แล้วนะครับ เป็นเกจูโร่วิงโบนูสโตนแยกล่างแล้วก็เป็นเกาะกระดูก แล้วลิงตุ๋ยปล่อยแม่งเลย วันนี้เราสามทางดีกว่า
สู้ตายถวายชีวิต
ตุยไปเราเอาบ้านนี้แล้วก็ชนะละ แล้วแม่งมาแล้วไง
ชักดาบออกมาสู้กัน
พักหน้าต้องการกำลัง
กระชากมาครับเคน โอ้โห มาโอ้โหเก็บแฮมเมอร์ไปได้แล้วเอาบ้านดีกว่าเดโวยังไม่ออกมาเล่นนะครับแอบอยู่แล้วเอาป้อมก่อนนะครับเดโวเอ้ย ว่าไม่เอาว่าไปกันสเกล โอ้สเกลตุ๋ยครับยังไงแฮมเมอร์มาดิลิงใบคอมโบเคนอันตีโอ้โหโดนทุกอย่างเรียบร้อยครับโอ้เคนตายก่อนแยกล่างมาเฮบิงเกอร์อันตีช่วยครับแล้วยังไงจังหวะนี้เก็บ4อีกแล้ว เรียบร้อยครับ3ทางครับเมื่อกี้นี้ รอได้ไงอ่ะเฮบิงเกอร์ช่วยชีวิตไว้ทัน เก็บ4ไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย3เลยไหมเนี่ย อันนาย1ครั้งอ่ะเก็บ4ไปมา อันนาย1เก็บ4น่าจะ ไม่2ก็3แล้ววะเก็บ4 3เก็บ5 1อ่ะ ก็ไปนะครับจบที่39ตัวนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย